ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ต่อมานะครับข้อ เจ็ด The price for customized birthday cards are shown in the tables below. Size small, medium, large. Standard image. Customer's image. Image must be uploaded by the customer. Additional charges. Personalized greeting. two dollars per card. Postage charges for each group of up to ten cards, one dollar. James wishes to buy eight small cards and twenty medium cards. He has decided to use one of the standard images on the small cards, but has his own image that he will upload to go on the medium cards. He will have personalized greetings on five of the cards. How much will James have to pay, including the postage, for his cards? เราก็มาแปลโจทย์กันก่อนนะครับ The price for customized birthday cards are shown in the tables below. ราคาของบัตรวันเกิด Customize นะครับ ก็คือแบบปรับแต่งได้ Are shown in the tables below ถูกแสดงดังในตารางข้างล่างนะครับ ถูกแสดงไว้ ใน ตาราง ข้างล่าง แล้วก็มาดูตารางนี้กันนะครับ ตารางนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วย size ก็คือขนาด standard image รูป รูปมาตรฐาน customer's image รูป ของลูก ลูกค้า small medium large เล็ก ปานกลาง ใหญ่ Image must be uploaded by the customer รูป จะต้อง ถูก อัปโหลด โดย ลูกค้า Additional charges ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม Personalized greeting อ่า personalize นะครับ คือการ ทำให้เป็นส่วนตัว ดังนั้น อันนี้จึงหมายถึงว่าการทักทาย แบบ ส่วนตัว Postage charges Postage ก็คือ ค่าไปรษณีย์ ค่าแสตมป์นะครับ For each group of up to ten cards สำหรับ กลุ่ม สูงสุด สิบใบ พอเราดูตัวของตารางเสร็จแล้วเราก็มาดูเงื่อนไขของโจทย์นะครับ เขาบอกว่าเจมส์เนี่ย wishes to buy eight small cards อยากจะซื้อการ์ดใบเล็กแปดใบ และการ์ดใบกลาง การ์ดใบกลางฟังดูแปลกๆ เราเปลี่ยนเป็นการ์ดขนาดกลางนะครับ He has decided เขาได้ตัดสินใจ To use ใช้ one of the standard image หนึ่งในรูปมาตรฐาน บน the small card การ์ดเล็ก But แต่ has his own image มีรูปที่นำมาเอง That he will upload to go on the medium card ที่เขาจะอัปโหลด ไว้บนการ์ดขนาดกลาง He will have personalized greeting on five of the cards. เขาจะมีการทักทายส่วนตัวบนการ์ดห้าใบ How much will James have to pay? เจมส์จะต้องจ่ายเงินเท่าใด Including the postage. รวมค่าไปรษณีย์ด้วย For his cards. สำหรับการ์ดของเขา สรุปนะครับ โจทย์พูดถึงราคาของบัตรวันเกิด ให้ตารางมา ให้สถานการณ์มา ให้เราคิดค่าใช้จ่ายนะครับ โดยราคาที่เขากำหนดเนี่ยก็คือ ขนาดเล็ก ถ้าใส่รูปมาตรฐานจะสามดอลลาร์ ขนาดเล็กถ้าใส่รูปที่นำมาเองจะสี่ดอลลาร์ ขนาดกลางรูปมาตรฐาน สี่ ดอลลาร์ รูปลูกค้า ห้า ดอลลาร์ ขนาดใหญ่รูปมาตรฐาน หก รูปลูกค้า แปด โดยลูกค้าจะต้องนำรูปมาอัปโหลด เอ่อ อัปโหลดเอง ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ก็ถ้าอยากจะใส่การทักทายเพิ่มเติมเข้าไปเป็นการส่วนตัว จะต้องจ่าย สอง ดอลลาร์ต่อการ์ด แล้วก็ค่าไปรษณีย์รวมส่งเป็นกลุ่มได้สูงสุด สิบ ใบ คิดราคาเหมารวม หนึ่ง ดอลลาร์ สถานการณ์ที่โจทย์ให้มานะครับ ก็คือเจมส์เนี่ยอยากจะซื้อการ์ดขนาดเล็ก แปด ใบ ขนาดกลาง ยี่สิบ ใบ แต่ว่าเขาไม่ได้จะอัปโหลด ใช้รูปแบบเดียวกันกับทุกการ์ด เขาใช้รูปมาตรฐานบนการ์ดเล็ก แล้วนำรูปที่นำมาเองใส่การ์ดกลาง แล้วก็เพิ่มการทักทายส่วนตัวบนการ์ด ห้า ใบ ต้องจ่ายเงินรวมค่าไปรษณีย์แล้วเป็นเท่าใด เราก็มาคิดทีละอย่างนะครับ เจมส์อยากจะซื้อ แปด เรามาดูก่อนว่าเจมส์เนี่ยรวมแล้วเจมส์ซื้ออะไรไปบ้าง มีการ์ดใบเล็ก แปด ใบ แล้วก็ใบกลาง ยี่สิบ ใบโดยการ์ดใบเล็กเนี่ยใส่รูปมาตรฐานทั้งหมด แต่ว่าสำหรับการ์ดที่เป็นมีเดียมเนี่ยเขาจะใส่รูปที่นำมาเองนะครับ แล้วก็มีเดี๋ยวเราขยับนิดนึงนะครับบวกกับ personal เอ่อ ทักทายส่วนตัว ห้า ใบ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นค่าไปรษณีย์ เราก็มาดูทีละอย่างนะครับ การ์ดใบเล็ก แปด ใบ ทั้งหมดใส่รูป Standard แล้วก็มาดูตารางนะครับ การ์ดใบเล็ก ใส่รูป Standard ก็คือจะราคาใบละ สาม ดอลลาร์ ต้องการ แปด ใบก็จะเป็น แปด คูณ สาม ทีนี้ต่อมาเป็น Medium Medium เป็นนำรูปมาเอง ห้า ดอลลาร์ต่อใบ ก็จะเป็น ยี่สิบ คูณ ห้า เติม personalized greetings personalized greeting เนี่ยจะราคา สอง ดอลลาร์ต่อการ์ด ฉะนั้นก็จะเป็น ห้า คูณ สอง สุดท้ายก็จะเป็นค่าไปรษณีย์ ไปรษณีย์เนี่ยส่งเป็นกลุ่มสูงสุด สิบ ใบ หนึ่ง ดอลลาร์ คือ สิบ ใบ หนึ่ง ดอลลาร์ เรามีทั้งหมด ยี่สิบแปด ใบ ยี่สิบแปด ใบเนี่ย เนื่องจากว่ามันส่งได้สูงสุด สิบ ใบ ฉะนั้น ยี่สิบแปด เนี่ยจะต้องทยอยส่งเป็น สิบ บวก สิบ บวก แปด โดยแต่ละล็อตเนี่ยจะราคา หนึ่ง ดอลลาร์ ฉะนั้น ยี่สิบแปด ใบก็คือจะต้องส่ง สาม ล็อต ดังนั้นจึงเป็น สาม คูณ หนึ่ง คิดเลขออกมานะครับ ยี่สิบสี่ บวก หนึ่งร้อย บวก สิบ บวก สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็เลยตอบข้อ C นะครับสรุปนะครับสำหรับข้อเจ็ดเนี่ย ข้อเจ็ดนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ให้ตารางมา ในตารางนี้เนี่ยมีเรื่องของราคาต่างๆระบุอยู่ แล้วก็ให้สถานการณ์มา เราก็มาพิจารณาที่สถานการณ์ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นประโยคบอกเล่ายืดยาว เราก็เลยสรุปออกมาว่าเจมส์เนี่ยต้องการซื้อใบเล็กแปดใบ ใบกลางยี่สิบใบ แล้วก็ใบเล็กทั้งหมดใส่รูปแบบ Standard ใบกลางทั้งหมดใส่รูปที่นำมาเอง เติมด้วย personalized greeting ห้า ใบ แล้วก็ค่าไปรษณีย์ postage นะครับ เนื่องจากว่า small card standard ใบละ สาม ดอลลาร์ ก็คือ แปดคูณสาม medium card นำรูปมาเอง ใบละ ห้า ดอลลาร์ ยี่สิบคูณห้า personalized greetings อ่า คิด อันละ สอง ดอลลาร์ คือเป็น ห้าคูณสอง ส่วนตัว postage เนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะว่าจะเห็นว่าสำหรับโจทย์เนี่ย มันรวมแล้วรวมแล้วมี ยี่สิบแปด ใบนะครับ ซึ่งเป็นเลขที่หารไม่ลงตัว แต่ว่าโจทย์ก็ได้บอกมาแล้วว่าในการส่งไปรษณีย์เนี่ยจะส่งเป็นกลุ่มโดยสูงสุด สิบ ใบ keyword คือสูงสุดนะครับ up to ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าจะต้องส่งทุกล็อตล็อตละ สิบ ใบ ก็คืออาจจะมีล็อตที่ต่ำกว่า สิบ ใบก็ได้ ดังนั้นแบบที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือ ยี่สิบแปด ก็จะส่งเป็น สิบ บวก สิบ บวก แปด ก็คือ สาม ล็อต ล็อตละ หนึ่ง ดอลลาร์ ก็คือ สามคูณหนึ่ง ดังนั้นเลขมาก็จะเป็น ยี่สิบสี่ บวก ร้อย บวก สิบ บวก สาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก็เลยตอบข้อ C นะครับ ทีนี้มาดูนิดนึงว่าจะเห็นว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย มันมี choice หลอกเราอยู่นะครับ คือมันลงท้ายด้วย เจ็ด หมดเลย ในเรื่องของค่าไปรษณีย์เนี่ย ก็เลยไม่น่าเป็นห่วงว่า คือถึงแม้ว่าจะจะลืม สามคูณหนึ่ง เป็น สองคูณหนึ่ง อะไรเงี้ย มันก็จะเอะใจอยู่ดีว่ามันไม่มี choice ที่ลงท้ายด้วย ห้า หรือว่า choice ที่ลงท้ายด้วย สี่ นะครับ แต่ว่าจะเห็นว่ามันเว้นทีละสิบ ก็คืออันนี้ต้องระวังในเรื่องของค่า personalized greeting นะครับ ต้องอย่าลืมว่าต้องเป็น ห้าคูณสอง เพราะว่าถ้าลืมเนี่ยมันก็จะมีคำตอบเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดักไว้อยู่นะครับต้องระวังว่าตัว personalize เนี่ยเป็น สอง ดอลลาร์ต่อกะต่อใบนะครับ ไม่ใช่ สอง ดอลลาร์ ฉะนั้นตัวข้อ เจ็ด เราก็เลยตอบข้อ C นะครับแล้วก็เรื่องของคำศัพท์ข้อนี้เป็น personalize แปลว่าทำให้เป็นส่วนตัว ก็ postage แปลว่าค่าไปรษณีย์ค่าสแตมป์นะครับ สรุปก็มีแค่นี้สำหรับข้อ เจ็ด
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool